ผมดูยอดรักเห็นเห็นบัวบานหรือ ห้ามเข้าอันตรายมาก มีคำว่ามากด้วย ตกมันนะครับ บัวบานเราจะ กลัวรถไถไหมนะ แต่ก่อนพวกรถหัวลงหัวลากมานะ เขาไม่เคยกลัว รถทงรถไถนะ กลัวไหมไม่กลัวหรอกพ่อ แม่ถ้ากลัวผมจะพาพ่อวิ่งให้ดู ผมจะวิ่งเลย ผมจะวิ่งหนีรถไถให้พ่อ นี่ก็เป็น วัดป่าอาเจียงนะครับ ที่เมื่อวานเรามาแจกหญ้าเรามาแจกกันตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราแจกหญ้านะครับ อ่า แล้ว เอ่อ ตรงนี้เป็นสุสานช้าง หรือ ช้าง ที่อยู่ในโครงการ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นตะดาก เรามาสัมภาษณ์ควานเกียวว่า เกียว
ครับ
เกียวว่า ช้างกลัวไหม
ก็มีอยู่ครับตื่นๆนิดหน่อย
เออก็มีตื่นๆนิดนึงนะฮะ อืม แต่มาดูปฏิกิริยาของบัวบาน นะในความคิดของควานเนี่ย บัวบานนี่เป็นช้างที่เลี้ยงยากไหมครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
ได้
อืมตอนที่มาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช้างดื้อวะ
ครับดื้อ
<laughs>
ตอนนี้นิ่งครับ
แต่นี่นิ่งแล้ว
ครับผม
ไม่ได้ดื้อเลยนะครับ ดูจากดื้อนั่นคืออยู่กับผมนะ ธรรมชาติของเขา เฮ้ยมีลูก ลูกวัวด้วย นี่นี่ เฮ้ย อันนี้เป็นลูกวัวที่เป็นโครงการไถ่ชีวิตนะครับ เป็นวัวดูว่าเป็นวัวนมหรือเปล่า เรามาดูปฏิกิริยานะ ยืดตัวสูงมาก นับวันกลัวไหม ก็มีตื่นๆนะ แต่ไม่กลัวหรอก โอ้ ไม่มีกลัวนะ ถ้าอยากเป็นคนสบายอย่าเบื่อหน่ายความเพียร สุดยอด ผู้ใด เคารพย่อมมีผู้เคารพตอบ ใช่ไหม ไม่รู้ ไม่ซี้ เฮ้ยมีแมวด้วยบัว แมวบัวแมว แมวแมว พ่อเสือร้องไง เออ นั่นเสียงเสือหรือเสียงโกนแน่ เรามาดูพายยอดรักนะทองใบสอง บัวบานเหรอ ไอ้ขี้งอนนะ ฉายาเขาคือ ไอ้ขี้งอน ดูยอดรักเห็นเห็นบัวบานหรือ ห้ามเข้าอันตรายมาก มีคำว่ามากด้วย ตกมันนะครับ เล่นปอกงาจนหลุดหมดอะดูอะ เออดูงาหน่อย อนาคตนี่คือ งาอย่างยาว ไปแล้วไปดูพาย บัวบานนี่ก็ยาวเหมือนกันครับ ต่อไปจะเป็นช้างที่งายาวมาก เพราะว่า กินเยอะครับ แคลเซียม เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักนะฮะตอนนี้ ตัวแป๊กก็น่าเกรงขาม เป็นสิ่งมีชีวิตสัตว์เป็นบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลก อุปโภคบริโภคมีที่นี่แฮ่ โอ้ซาร่า ดูด่าเขาสิ แหม อือหือ อือหือ อือหือซาร่า อือหือซาร่า ซาร่าอือหือ ดูด่าเขาสิ ซาร่าเป็นยาพาราเกี่ยวอะไรกับดาช้าง ฮะ พ่อก็พูดไปทั่ว ไปถึงนี่ขอแบบสับปะรดย่างหนักๆ ไม่ไม่ไม่ วิถีคนดังออกงาน มันต้องมีรถให้บัวแล้วเนี่ยเดี๋ยว ขึ้นสิบแปดล้อพ่วงนะลูก ซื้อสิบแปดล้อพ่วงแล้ว ยี่สิบล้อยิ่งดีลูกเอาร้อยล้อเลยไหมลูก ใจพ่อกี่ล้อก็จัดมา ขนแบบพระเอกดังเปิดตัว เสียงตึมตึม ตึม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  ตึมตึมตึมทำอะไรไม่ปรึกษาลูกนะ ตึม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  สโมกสโมกก็คือ ควันนะครับเวลาเปิดตัว ลงจากรถ ฟูไฟแสงสีบีม ปิ๊บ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  โอ้โห พอลงมาเนื้อตัวมอมแมมครับ ครับฉากลงจากรถอย่างอลังการอ่ะ นี่คือผมคิดเองนะ บัวบานไม่รู้เรื่อง ยางพานบ้านอ่ะเดินลักได้เดี๋ยวปะ กล่าววะ ผมเดินไม่ทันช้างครับ อุ้ย ดื่ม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  นี่ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย อันนี้ไอ้มารวย มารวยกับมีตัง ถึงบ้านแล้ว เอ้ย กว่าผมจะถึงบ้าน เล่นเอาฉันเหนื่อยเลย เฮ้ยเฮ้ยกลัวเลื่อนลักเฉยเลย เออเอาละครับ เอาละครับ เลื่อนลัก เออเออเออ เฮ้ย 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 ตีเอาเนี่ย ขี้ดื้อเอ้ย และนี่ ก็ คือหญ้าแจก สำหรับช้าง ยี่สิบ เชือกนะครับ น่าจะ เชือกละ ยี่สิบเอ็ด ต้น ประมาณนี้ ว่าบัวบานเรามาถึงแล้วนะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ ผูกนี่ก็ได้ครับ โอ้ อย่างน้อยคนดังมาแต่เสาเถอะวะ
สวัสดีครับ ว่าจังไดครับ
โอ้
ใจมากครับ
ฮะ
ใจมาก
ไปหาบัวบาน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ